สวัสดีครับสาระพันคลิปนะครับตามคอมเมนต์ ล่าสุดเข้ามาเลยนะครับวงจรจุดระเบิด เห็นคาวาซากิ150 cc SE นะครับ ก็เลยไม่มีข้อมูลแต่ว่าจะให้เปรียบเทียบกับ นี่นะครับ เค อาร์150 sp นะครับ สวยนะครับ คิดว่ายังมีนะครับ SP ยังมีใช้อยู่นะครับ วงจรจุดระเบิด เห็นคอมเมนต์บอกว่ากล่องเล็ก ผมก็ ไม่เคยเห็นกล่องเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วน่าจะ เก็บไว้ที่ คอยหัวเทียนนะครับ เหมือนที่ทำแบบนี้มันเหมือนกับ กล่อง CDI นี้เก็บไว้ในร่วมกับคอยหัวเทียนนะครับ ก็มี Suzuki RC นะครับที่ทำแบบนี้ Crystal RC 80 RC 100 Crystal แล้วก็ รุ่นอะไรหลายๆรุ่นนะครับ เหมือนกับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำนะครับพวกนี้นะครับก็จะรวม กล่อง CDI ไว้ในคอยหัวเทียนนะครับ นี่นะครับคอยหัวเทียนเป็นแบบนี้ แต่ก็ ข้างในมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์รวมอยู่นะครับ แล้วทีนี้ การกำหนดตำแหน่งก็จะใช้ ขดลวดที่ล้อแม่เหล็กนะครับ ขดลวดที่ล้อแม่เหล็กจะโดนล็อกตำแหน่งไว้แล้วนะครับก่อนศูนย์ไตบนนะครับ ศูนย์ไตบนศูนย์ไตล่างศูนย์ไตบนก็คือลูกสูบขึ้นสุดนะครับ จังหวะอัดสุด ศูนย์ไตล่างก็คือลูกสูบลงไปสุด นะครับก็จะมีคอย สตาร์ทนะครับคอยสตาร์ทเขาเรียกว่าคอยสตาร์ทคอยสตาร์ทก็จะสังเกตว่า ขดลวดเขาจะเส้นเล็กๆเส้นลวดนะครับทองแดงเส้นเล็กๆ เล็ก เพื่อจะได้จำนวนรอบนะครับ ก็เลยต้องทำเส้นเล็ก เส้นใหญ่มันแป๊บเดียวพันก็เต็มเล็กอ่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ สีสายไฟเดี๋ยวเปรียบเทียบกับ เค อาร์150 sp ก็แล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับที่ถามมา SSC นี่ว่า คอมเมนต์ล่าสุดก็ถามหา RG Gamma อย่างนี้ครับไม่มีข้อมูลนะครับ สีสายไฟที่เกี่ยวข้องกับวงจรจุดระเบิด คาวาซากิ150 SP KR 150 SP ก็คือ สีดำแดงนะครับ ที่ขึ้นมาจาก ตัวเครื่องมี4เส้นนะครับ มีเหลือง ชมพู ดำแดงดำเหลือง ดำเหลืองคือ ground นะครับสายดินนะครับ แสดงว่า SSE นี่ก็คงจะเหมือนกันนะครับ คอยสตาร์ทคือเส้นสายดำแดงนะครับ อย่าลืมนะครับขึ้นมาจากเครื่องนะครับสิ้นสุดตรงปลั๊กนะครับ ปลั๊กเสียบ เขาว่าชอบเปลี่ยนสีเลยปลั๊กมาก็เปลี่ยนสีเพราะนั้นไปดูต้นทางนะครับ ที่เหลือก็คือคอยแสง สว่างกับคอยชาร์จนะครับ คอยชาร์จสีชมพูนะครับ นี่นะครับ ผ่านไดโอดลงแบตเตอรี่เลยนะครับ แล้วก็คอยแสงสว่างสี เหลืองนะครับ แต่ผ่านแจ็คไปเขาไม่โชว์นะครับผ่านแจ็คไปเป็นสีอะไรนะครับ ยังเป็นเหลืองอยู่ก็จะมามี regulator ตัดลง ground ช่วยนะครับ เค อาร์ 150 sp regulator ก็มี2สายนะครับเข้า1ออกลง ground ดำเหลืองเลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยไม่ให้หลอดไฟขาดเฉยๆนะครับ จุดสำคัญอยู่ที่ดำแดงนะครับแสดงว่าคาวา เค อาร์ 150 sse ถ้าบอกถามว่ากล่องเล็กก็คงจะทำออกมาเหมือนกันนะครับยังไม่ทำเป็นกล่องเหมือนเซอร์วิโก้แยกต่างหากนะครับ แต่ก็จะมีค่าวัดให้นะครับ ค่าวัด ความต้านทาน เช็คว่ามันเสียไม่เสียนะครับ ก็มีตารางวัดให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบกับ KR SSE แล้วกันนะครับหรือ สงสัยก็คงไม่หนีจากนี้นะครับมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าหากว่าเปิดร้านก็ลองไปซื้อมัลติมิเตอร์มานะครับ อาจจะแบบเข็มน่าจะ หรือแบบดิจิตอล ก็แล้วแต่นะครับตั้งเล้งไปที่ตามเอกสารนะครับ เขาบอกว่า ให้ตั้ง มัลติมิเตอร์ไปที่ R คูณ 10 โอห์มนะครับ แล้วก็ต่อสายของมัลติมิเตอร์นะครับ เข้าไปในขดลวดจุดระเบิด ที่ล้อแม่เหล็กนะครับก่อน ก็จะมีค่า แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาค่าตรงนี้ค่าของคอยก่อนนะครับข้อควรระวังนะครับเอกสารบอกว่า มัลติมิเตอร์นี้ปล่อยไฟฟ้าออกมานะครับ ถ้ามัลติมิเตอร์ตัวใหญ่เกินไปนะครับปล่อยไฟออกมาเยอะเดี๋ยวจะทำให้ขดลวดอยู่ในคอยนี้เสียหายได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร R คูณ 10 โอห์มตามนั้นแล้วกันก็คือ ผู้ผลิตเขาก็ระมัดระวังให้รายละเอียดมาแบบ เยอะแต่ที่จริงมันก็ เป็นไปได้นะครับแต่ก็ยากนะครับ เมื่อตั้งมัลติมิเตอร์แล้วนะครับ อันนี้ขั้วลบ นะครับ ด้าน อันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับ อ๋อผิดนะครับอันนี้ตั้ง R คูณ 1K นะครับ สเกล R คูณ 1K นะครับสำหรับวัดคอย หัวเทียนนะครับ คอยจุดระเบิด R คูณ 10 นะครับ 1K ก็ นี่นะครับก็บิดไป นี่นะครับ ปลายมัลติมิเตอร์ ชี้มา R คูณ 1K อย่างนี้ ก็มันมีตารางแบบนี้นะครับผมค้างให้ดูเลย อธิบายนิดหน่อยก็คือ ถ้าตั้งวัดจุด A A กับ A ไม่มีค่านะครับ A กับ B เขาแทนสัญลักษณ์ A B C เดี๋ยวดูคอยนะครับ เอกสารก็เก่าไม่ชัดเจนนะครับกล้องไม่ทราบว่ามองเห็นไหม A คือสายไฟเข้านะครับ B คือกราวนะครับ C คือไฟออกนะครับ เข้าใจนะครับตรงนี้ไปหัวเทียน อันนี้ไฟจากคอยสตาร์ทนะครับ มาจากคอยสตาร์ทเขา แทนเป็น A นะครับ ground คือ B นะครับ ไปหัวเทียน นะครับสายที่ไปหัวเทียนคือ C นะครับ พอได้มาอย่างนี้ตารางก็จะเราก็จิ้มวัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ A กับ B มีค่าอยู่ที่ 2.1 ถึง 6.9 กิโลโอห์ม นะครับ A กับ C 10 ถึง 19.5 กิโลโอห์มนะครับ B กับ B กับ B ก็ 0 A กับ A ก็ 0 ใช่ไหมครับ เพราะมันขั้วเดียวกัน Infinite ก็คือเต็มสเกลB กับ A Infinity Infinity คืออะไรครับ คือวัดไม่ได้นะครับ มันไม่ต่อหากันว่างั้น B กับ B กับ A C กับ A นะครับมัน ก็คือ เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ ค่าตามนี้นะครับ C กับ B นะครับ5ถึง 8.1 เท่ากับ อันเดียวกันนะครับ C กับ B B กับ C อันเดียวกัน A กับ B B กับ A อันเดียวกัน ไม่ใช่นะครับ ที่เหมือนกันก็คือ B กับ C แม่ผมก็ยังสับสนเลยนะครับ5ถึง 8.1 มีค่าเท่ากับ B C กับ B แต่มันต่างที่ขั้วนะครับขั้วบวกขั้วบวก ขั้วลบของมัลติมิเตอร์นะครับ ขั้วบวกมัลติมิเตอร์จิ้มไปที่ B ขั้วลบจิ้มไปที่ C นะครับก็คือช่องนี้ ก็จะได้ค่า5ถึง 8.1 นะครับ ขั้วบวกมัลติมิเตอร์จิ้มไปที่ C ขั้วลบจิ้มไปที่ B มีค่าเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเอาขั้วบวกจิ้มไปที่ B ขั้วลบ จิ้มไปที่ A นะครับ Infinity ก็คือเข็มไม่กระดิก2ช่องนี้นะครับเอาตามช่องนี้ก็แล้วกันนะครับ ทบทวนคอยนะครับ A คือสายไฟเข้ามาจาก ไฟมาจากคอยสตาร์ทนะครับ B คือ ground นะครับ C คือไฟที่ออกไปหัวเทียนนะครับ มันจะงงก็จดวัดดูนะครับจดตามคำพูดนี้นะครับ แล้วก็วัดก็จะได้ค่าออกมาอย่างนี้ มาดูค่าความต้านทานของคอยสตาร์ทนะครับ ตั้ง มัลติมิเตอร์ R คูณ10นะครับ10 โอห์มนะครับ ขั้วบวก จับดำแดงนะครับขั้วลบ ลง ground ดำเหลืองนะครับดำแดงกับดำเหลืองค่าที่ออกมานะครับ ค่าความต้านทานของคอยสตาร์ทรุ่นนี้นะครับ70อยู่ระหว่าง70ถึง140โอห์มนะครับ นี่นะครับ ก็เปรียบเทียบกับ เค อาร์150 SE นะครับก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคงไม่เปลี่ยนมันอายุ ไล่เลี่ยกันก็คงข้อมูลก็คงไม่เปลี่ยนมากนักนะครับ หากดูคลิปแล้วมันยังไม่ชัดเจนจะขอข้อมูลก็คงส่งแบบฟรีๆกันเลยนะครับทางไลน์นะครับ จะง่ายกว่าก็จะถ่ายรูปส่งไปให้นะครับ หากเข้าใจตามนี้ก็ไม่ต้องนะครับ ส่วนมากปัญหาที่พบก็คงเป็นที่คอยสตาร์ทนะครับ คอยสตาร์ทที่อยู่ในล้อแม่เหล็กนี่ช็อตรอบนะครับเสียหายก็คือผมมีวิธีเช็คก็คือใช้สายไฟ เสียบไปที่แจ็คแล้วก็เขี่ยลงโครงแล้วก็คลิกสตาร์ทดูมีการกระโดดของไฟฟ้าหรือไม่นะครับถ้าไม่กระโดดเนี่ย ก็คือช็อตรอบเสียไม่มีไฟออกมานะครับแต่จะใช้มัลติมิเตอร์วัดไฟมันเข็มมันหลอกนะครับ ใช้แบบเขี่ยเอาแบบบ้านๆเราแน่นอนนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนค่ายไหนนะครับก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับตอนนี้อุปกรณ์หายเพราะว่าย้ายร้าน บ่อยนะครับปิดร้านบ่อย หวังว่าจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับ หลายๆท่านที่เช็คนะครับ ถ้าเช็คคอยสตาร์ทแล้ว หลายๆท่านที่ซ่อมเปิดร้านซ่อมนะครับถ้าเป็นเจ้าของรถก็ลองมีพื้นฐานหน่อยก็ลองเช็คดูนะครับถ้าหากว่าเช็คคอยสตาร์ทแล้วมีไฟนะครับก็ คอยหัวเทียนตัวนี้ก็คงเสียนะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับ หลายท่านก็ถามมาแล้วเอารุ่นนี้ใส่รุ่นนี้ได้ไหมก็แล้วแต่ว่ารูขันน็อตนี่ body นะครับมันเท่ากันไหม หลักการคล้ายๆกันนะครับบางทีก็ ไม่จำเป็นต้องเอา SP นี้ไปใส่ SSE ก็อาจจะได้นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจจะมานั่งวัดนะครับ วัดแต่คอยสตาร์ทก็พอนะครับมีไฟออกมาก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็เช็คสวิตช์นะครับ สวิตช์ต้องเปิดให้หมดเวลาเช็คนะครับ เช็คไฟออกหัวเทียนนี่ มันคาวาเขาทำสวิตช์ดับเครื่องไว้ที่สวิตช์แฮนด์ก็ไม่ ทดลองไม่เปิดสวิตช์แฮนด์มันก็ไม่มีไฟนะครับมันลง ground ก็ต้องดูวงจรให้ดีนะครับ ก่อนจะเช็คเห็นไหมครับ อันนี้เป็นวงจรแสงสว่างมันก็จะมี สวิตช์อยู่ที่แฮนด์ข้างขวานะครับสวิตช์ดับเครื่องตัวหนึ่งแล้วก็กุญแจ2จุดนะครับต้องมั่นใจสวิตช์ด้วย พบกันใหม่รุ่นต่อไปก็จะเป็น Neo Max นะครับเก่าเก่ากึกแต่ว่าคงไม่มีรถแล้วแหละ ไม่น่าจะมีรถนะครับแต่ว่าประดับความรู้นะครับ วงจรคล้ายๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ